สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ฟัง รายการวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้เป็นรายการเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาขาวิชาวิทยาการจัดการชุดวิชาเทคนิคและเครื่องจักรกลงานก่อสร้าง เรื่องเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่ง ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ เครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่ง เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการก่อสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างอาคารสูง โดยทำหน้าที่ช่วยในการขนส่งทั้งวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือเครื่องจักรกลที่จำเป็นในงานก่อสร้างไปสู่สถานที่ก่อสร้าง รวมทั้งใช้ในการขนส่งแรงงานด้วย นอกจากนั้นแล้วเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่ง ยังเป็นเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเป็นอย่างมากอีกด้วย รายการในวันนี้จะเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่ง ซึ่งมีสาระที่สำคัญเกี่ยวกับเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่ง ลิฟต์ขนส่งชั่วคราวปั้นจั่นหอสูงและปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่ โดยได้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์พัสมาสุทธิพงศ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งท่านเป็นกรรมการกลุ่มปรับปรุงชุดวิชาเทคนิคและเครื่องจักรกลงานก่อสร้าง และเป็นผู้เขียนหน่วยเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่งมาเป็นวิทยากรครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์พัสมาครับเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่งนั้นแบ่งได้เป็นกี่ประเภทอะไรบ้างครับ
เครื่องจักรกลงานขนส่งทางแนวดิ่งนะคะ สามารถแบ่งออกได้ตามลักษณะของเครื่องจักรกลเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่เครื่องจักรกลงานขนส่งทางแนวดิ่งแบบประเภทไม่มีแขนนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องจักรกลที่ใช้ในการยกวัสดุขึ้นลงในทางแนวดิ่งเท่านั้น ตัวอย่างของเครื่องจักรกลแบบไม่มีแขนที่เป็นที่นิยมใช้ในการก่อสร้างได้แก่ Overhead Crane Gantry Crane และก็ลิฟต์ขนส่งชั่วคราวค่ะ ประเภทที่สองได้แก่ เครื่องจักรกลงานขนส่งทางแนวดิ่งประเภทมีแขน เป็นเครื่องจักรกลที่ใช้ในการยกวัสดุขึ้นลงในแนวดิ่ง และสามารถขนส่งไปในแนวระนาบตามความยาวของแขนของเครื่องจักรกลนั้นได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถเปลี่ยนทิศทางโดยการหมุนหรือปรับมุมของแขนได้ด้วยค่ะ เครื่องจักรกลแบบมีแขนที่เป็นที่นิยมใช้ในงานก่อสร้าง สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ derrick และเครน ซึ่งนิยมเรียกโดยรวมว่าปั้นจั่น ปั้นจั่นที่ใช้ในงานก่อสร้างมีรูปแบบต่างๆกันไปตามความเหมาะสมในการใช้งานแล้วก็สถานที่ก่อสร้าง ตัวอย่างเช่นนะคะ ปั้นจั่นแบบชิคาโกบูม ปั้นจั่นแบบสายโยง stiff leg derrick หรือ Scotch derrick ปั้นจั่นหอสูง หรือปั้นจั่นประเภทติดตั้งกับที่ และปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่หรือที่เรียกกันว่ารถเครนค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่อาจารย์ได้แยกเครื่องจักรกลขนส่งทางแนวดิ่งเป็นแบบไม่มีแขนกับแบบมีแขน ถ้าเป็นแบบไม่มีแขนนั้น เครื่องจักรกลชนิดใดเป็นที่นิยมใช้กันมากครับ
เห็นจะเป็นลิฟต์ขนส่งชั่วคราวค่ะ
ครับ แล้วลิฟต์ขนส่งชั่วคราวมีลักษณะอย่างไรครับ
ลิฟต์ขนส่งชั่วคราวที่ใช้ในงานก่อสร้างเนี่ยนะคะ จะมีการติดตั้งเพื่อใช้งานในลักษณะชั่วคราวนะคะ สามารถแบ่งการใช้งานออกได้เป็นลิฟต์ขนส่งวัสดุ ลิฟต์โดยสาร แล้วก็ลิฟต์ที่ใช้งานทั้งขนส่งวัสดุและโดยสารในเครื่องเดียวกันนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถแบ่งตามลักษณะของโครงสร้างและก็กลไกการทำงานของลิฟต์ได้เป็นลิฟต์แบบชานยื่น ลิฟต์แบบชักลอกตรงกลาง แล้วก็ลิฟต์แบบใช้เชือกนำทางค่ะ ลิฟต์มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่ หอสูง ตัวฐาน ห้องลิฟต์หรือชานนะคะ ระบบเครื่องยก แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันเพื่อความปลอดภัย ตัวหอสูงน่ะคือโครงสร้างหลักของลิฟต์แบบชานยื่นแล้วก็แบบชักลอกตรงกลาง นิยมทำเป็นโครงเหล็กและมักจะทำเป็นชิ้นๆ เป็นสำเร็จรูปแล้วก็นำมาต่อกัน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการติดตั้งและก็การรื้อถอน รวมทั้งการขนส่งค่ะ จะมีลักษณะเป็นเสาหนึ่งหรือสองตัวนะคะ อาจจะเป็นการติดตั้งโดยยึดติดกับโครงสร้างของอาคารหรือเป็นการที่ยืนอยู่ด้วยตัวของมันเอง หรือทำเป็นโครงเหล็กรูปสี่เหลี่ยมกลวง แล้วก็มีห้องลิฟต์วิ่งขึ้นลงอยู่ภายในนะคะ ส่วนฐานของตัวลิฟต์เนี่ยมักจะทำเป็นฐานแยกต่างหาก โดยต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยก่อนจะนำหอสูงมาติดตั้ง ห้องลิฟต์ที่ใช้โดยสารมักจะใช้เป็นกล่องหรือว่าเป็นกรงที่มีผนังล้อมรอบ หรือมีขอบกันตกเพื่อความปลอดภัย ในกรณีที่ไม่มีปล่องลิฟต์ก็จะต้องมีผนังกั้น หรือว่ามีรั้วหรือประตูกั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าเป็นชานแล้วก็ใช้ขนส่งแต่วัสดุก็อาจจะไม่ต้องมีขอบกั้นก็ได้นะคะ ระบบเครื่องยกในลิฟต์นะคะ เเดิมระบบเครื่องยกเนี่ยจะใช้ที่อาศัยแรงเสียดทาน แล้วก็การเคลื่อนลงเป็นอย่างอิสระใช้ระบบเบรกช่วยนะคะ ระบบนี้จะมีข้อเสียด้านความปลอดภัย คือความปลอดภัยจะไม่ค่อยดีนักนะคะ ลิฟต์โดยสารมักจะใช้อุปกรณ์ประเภทฟันเฟือง และก็ระบบไฮดรอลิก เพราะว่ามีความปลอดภัยมากกว่า ส่วนสุดท้ายคือระบบป้องกันเพื่อความปลอดภัย จะเป็นส่วนประกอบของลิฟต์ที่มีความสำคัญมากนะคะ เป็นระบบที่ติดไว้เพื่อประโยชน์ด้านความปลอดภัย เช่น ระบบประตูอัตโนมัตินะคะ limit switch ระบบอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัยกันในการขับเคลื่อน ระบบเบรก อุปกรณ์สปริงกันกระแทกที่ฐานลิฟต์เป็นต้นค่ะ ถ้าจะพูดถึงการเลือกใช้ลิฟต์ ลิฟต์แต่ละชนิด แต่ละรุ่น มีขนาดแล้วก็มีข้อจำกัดในการบรรทุกและการขนถ่ายวัสดุแตกต่างกัน ซึ่งจะต้องนำมาพิจารณาควบไปกับปัจจัยต่างๆในการปฏิบัติงาน เช่นสถานที่ตั้งของลิฟต์ ความสัมพันธ์ของเครื่องจักรกลอื่นๆ สภาพที่การปฏิบัติงานนะคะ การยึดโครงสร้างของลิฟต์กับตัวอาคาร แล้วก็ผลกระทบต่องานอื่นๆ เช่นอัตราความเร็วในการทำงานเป็นต้น และท้ายที่สุดคือปัจจัยด้านราคาและค่าใช้จ่ายในการใช้งานของลิฟต์นะคะ ที่สำคัญคือลิฟต์เนี่ยเป็นเครื่องจักรกลหนึ่งที่มีกฎหมายควบคุมอยู่ คือประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องความปลอดภัยในการทำงาน ว่าด้วยลิฟต์ขนส่งวัสดุชั่วคราว ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายด้วยค่ะ
อาจารย์ครับเครื่องจักรกลงานขนส่งทางแนวดิ่งแบบมีแขนที่นิยมใช้กันได้แก่ประเภทใดครับ
น่าจะเป็นปั้นจั่นหอสูงแบบติดตั้งกับที่แล้วก็ปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่หรือที่เรียกกันว่ารถเครนค่ะ
ครับและปั้นจั่นหอสูงนี่มีลักษณะอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ปั้นจั่นหอสูงแบบติดตั้งกับที่มีส่วนประกอบสำคัญของของปั้นจั่นคือส่วนเครื่องหรือแหล่งกำลัง คือส่วนที่ขับเคลื่อนการยกและขนถ่าย อาจจะใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์ประเภทต่างๆ ส่วนต่อไปคือส่วนฐาน หมายถึงส่วนที่ติดตั้งโครงปั้นจั่นซึ่งจะต้องสามารถรับน้ำหนักและแรงกระทำทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ จะต้องทำติดตั้งก่อนที่จะนำติดส่วนของปั้นจั่นตอนบนมาติดตั้งนะคะ ส่วนของหอสูงหรือเสาคือโครงในทางแนวดิ่ง โดยทั่วไปจะทำด้วยโครงถักเหล็ก มีลักษณะเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปนำมาต่อกัน ส่วนต่อไปคือแขนนะคะ คือโครงสร้างตามแนวนอน มีลักษณะเป็นโครงเหล็กถักเหมือนกัน ทำเป็นชิ้นส่วนสำเร็จรูปนำมาประกอบกัน แบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆ คือ แขนในแนวระดับ แล้วก็แขนที่เคลื่อนที่ขึ้นลงได้ ปั้นจั่นหอสูงแบบติดตั้งกับที่ เป็นเครื่องจักรกลที่มีราคาและค่าใช้จ่ายสูง ติดตั้งยุ่งยากและค่อนข้างจะถาวร ในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้ในโครงการใดๆ จึงต้องแน่ใจว่ามีปริมาณงานขนส่งวัสดุมาก ระยะเวลาก่อสร้างยาวนาน คุ้มค่าการลงทุน นอกจากนั้นสถานที่ทำงานยังต้องสามารถติดตั้งปั้นจั่นหอสูงได้ และสามารถจัดหาตำแหน่งการติดตั้งที่สามารถใช้งานได้สะดวกตลอดโครงการ โดยไม่กีดขวางการทำงานอื่นจนกว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จ ในการใช้งานปั้นจั่นจะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของบริษัทผู้ผลิต และแผนภูมิแสดงพิกัดน้ำหนัก รวมถึงหลักความปลอดภัยในการทำงานอย่างเคร่งครัด และจะต้องใช้ผู้ปฏิบัติงานที่มีความชำนาญ ประจำอยู่ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงาน นอกจากนั้นยังต้องมีการตรวจสอบสภาพบำรุงรักษาตามสมควรอย่างสม่ำเสมอ ให้ปั้นจั่นและอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความแข็งแรงอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมปฏิบัติงานอย่างมีความปลอดภัย โดยเฉพาะอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยจะต้องทำงานอย่างสมบูรณ์ ปั้นจั่นเป็นเครื่องจักรกลที่ค่อนข้างอันตรายนะคะ ในการดำเนินการจึงต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวัง อันตรายในการก่อสร้างที่เกิดจากปั้นจั่นมักจะเกิดจากสาเหตุหลักสามประการคือ ความบกพร่องของผู้ปฏิบัติงานที่ขาดความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยในการทำงาน ความด้อยมาตรฐานของปั้นจั่นและอุปกรณ์ประกอบตลอดจนการตรวจสอบซ่อมบำรุง และประการสุดท้ายคือความบกพร่องของระบบการบริหารการจัดการด้านความปลอดภัยในการป้องกันและควบคุมอุบัติเหตุอันตรายที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นในการดำเนินการควบคุมอันตรายในการก่อสร้างที่เกิดจากปั้นจั่นจึงต้องพยายามแก้ไขสาเหตุทั้งสามประการนี้ค่ะ
อาจารย์พัสมาครับ แล้วปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่ล่ะครับ มีส่วนประกอบและลักษณะการใช้งานอย่างไรครับ
ปั้นจั่นเคลื่อนที่เป็นปั้นจั่นที่ติดตั้งอยู่อยู่บนยานพาหนะ จึงสามารถเคลื่อนที่ไปได้ด้วยตนเอง มีส่วนประกอบที่อาจแบ่งออกได้เป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือส่วนล่างหรือส่วนยานพาหนะ คือส่วนที่ใต้จากส่วนจานหมุนลงมา ประกอบด้วยส่วนของยานพาหนะ ส่วนล้อและขายืด ขาทราย หรือตีนตะขาบ และจานหมุน ส่วนที่สองคือส่วนบน คือส่วนที่เหนือจากส่วนจานหมุนขึ้นไป ประกอบด้วยห้องควบคุม ส่วนเครื่องยก และเครื่องจักรต่างๆ แขนยก อุปกรณ์ต่างๆ และน้ำหนักถ่วง ปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่ที่สามารถแยกจำนวนตามยานพาหนะที่ติดตั้งเป็นสองชนิด ได้แก่ ปั้นจั่นเคลื่อนที่แบบติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง และปั้นจั่นเคลื่อนที่แบบติดตั้งบนรถตีนตะขาบ และสามารถจำแนกตามลักษณะของแขนยกออกเป็นสามชนิด ได้แก่แขนยกแบบ knuckle boom แขนยกแบบ lattice boom และแขนยกแบบ telescopic boom ค่ะ การใช้งานปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่ รวมถึงการตรวจสอบและการซ่อมบำรุง ต้องเป็นไปตามคำแนะนำของบริษัทผู้ผลิต กฎหมาย และหลักความปลอดภัย มาตรการปลอดภัยต่างๆ โดยเฉพาะการป้องกันอันตรายจากสายไฟฟ้าแรงสูง และการทำงานใกล้เสาคลื่นส่งโทรคมนาคม จะต้องปฏิบัติตามโดยเคร่งครัด การทำงานมีที่มีอันตรายสูง เช่น การยกน้ำหนัก พร้อมกับการเคลื่อนที่ของปั้นจั่น การยกวัสดุที่มีน้ำหนักบรรทุกวิกฤต ยิ่งจะต้องเพิ่มความระมัดระวังและใช้ผู้ปฏิบัติงานที่มีความชำนาญสูงค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่อาจารย์ได้พูดถึงปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่ได้ที่ติดตั้งไว้บนรถบรรทุกล้อยางกับติดตั้งไว้บนรถตีนตะขาบ ปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่ได้ที่ติดตั้งไว้บนรถบรรทุกล้อยางกับรถตีนตะขาบนั้น มีวัตถุประสงค์ในการใช้งานต่างกันอย่างไรครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์ในการใช้งานที่แตกต่างกันเนี่ยแบบที่ติดตั้งบนยานพาหนะที่มีล้อยางเนี่ย คือเรียกง่ายๆก็คือรถบรรทุกนะคะ ล้อเนี่ยจะมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ ตัวล้อยางเนี่ยจะสามารถใช้ได้ในพื้นที่ก่อสร้างที่ มีสภาพค่อนข้างดี มีลักษณะเป็น เหมือนถนนชั่วคราวหรือได้รับการปรับระดับ มีเนื้อดินแข็งพอสมควรหรือเป็นลานที่สามารถรับตัวรถได้ แต่ข้อดีของมันก็คือว่าสามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัวและรวดเร็ว แล้วก็เวลาที่ ขนส่งจากสถานที่ก่อสร้างหนึ่งไปอีกสถานที่ก่อสร้างหนึ่งเนี่ย สามารถเดินทางไปด้วยตัวมันเองได้ค่ะ
ครับ
สำหรับปั้นจั่นเคลื่อนที่ที่ติดตั้งบนรถตีนตะขาบนะคะ จะเหมาะกับ งานที่อยู่บนพื้นดินอ่อนหรือขรุขระ แล้วก็ในท้องที่ทุรกันดาร ตัวนี้ จะไม่ต้องเตรียมสภาพนะคะจะไม่ต้องเตรียมสภาพของพื้นดินนะคะ ค่าใช้จ่ายหรือค่าเช่าเนี่ยจะต่ำกว่าแบบที่เคลื่อนที่ด้วยล้อยาง แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือสามารถดัดแปลงให้เป็นรถขุดดินได้นะคะ แต่มันมีข้อเสียคือว่าเคลื่อนที่ช้าแล้วก็ต้องการพื้นที่ในการทำงานมากการกลับตัวการเคลื่อนไหวเนี่ยจะใช้พื้นที่มากนะคะ เคลื่อนไหวได้ช้าแล้วก็การเดินทางเนี่ยจะต้อง นำรถบรรทุกขึ้นบน รถเทรลเลอร์นะคะไม่สามารถจะเดินทางด้วยตัวมันเองเพราะว่าตัวตีนตะขาบเนี่ยจะไปทำลายหน้าของถนนนะคะ
ครับ อาจารย์ครับปั้นจั่นหอสูงกับปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่นั้นมีลักษณะการใช้งานต่างกันอย่างไรครับ
ลักษณะการทำงานพื้นฐานของปั้นจั่นเคลื่อนที่คือแขนสามารถปรับความยาวได้และสามารถปรับมุมได้ สามารถยกวัสดุขึ้นลงทางแนวดิ่งและสามารถเปลี่ยนทิศทางการยกวัสดุได้ และสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยกำลังเครื่องยนต์ของตนเอง ความสามารถในการเคลื่อนที่ได้โดยอิสระนี้เป็นข้อแตกต่างที่สำคัญระหว่างปั้นจั่นเคลื่อนที่จากปั้นจั่นแบบติดตั้งกับที่ ซึ่งยึดติดแน่นกับโครงสร้างคือฐานราก การใช้งานของรถเครน จะต้องมีความระมัดระวังมากกว่าปั้นจั่นแบบติดตั้งกับที่เพราะ รถเครนหรือปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่เนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องสมดุลมากกว่าปั้นจั่นแบบติดตั้งกับที่ นอกเหนือจากต้องปฏิบัติตามแผนภูมิแสดงพิกัดน้ำหนักซึ่งกำหนดข้อปฏิบัติในการใช้งานน้ำหนักบรรทุก องศาของการยกตำแหน่งในเขตพิกัดของการทำงาน และมาตรการความปลอดภัยอื่นๆซึ่งคล้ายคลึงกับปั้นจั่นชนิดอื่นๆแล้ว เนื่องจากฐานของเครนใช้ฐานของตัวรถและน้ำหนักถ่วงเป็นฐานของปั้นจั่น และตั้งอยู่บนพื้นที่ของสถานที่ก่อสร้าง ซึ่งมีลักษณะไม่ได้เรียบ ไม่ได้ระดับ และก็ไม่ได้มีความมั่นคงแข็งแรงเท่ากับปั้นจั่นแบบติดตั้งกับที่ ซึ่งมีฐานรากถาวร ปั้นจั่นจึงอาจเสียสมดุล กระดกและโค่นได้โดยง่าย ดังนั้นก่อนการทำงานปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่จะต้องมีการเตรียมการ ได้แก่การเตรียมสถานที่และความพร้อมด้านต่างๆ ตรวจสอบระดับของปั้นจั่น ต้องให้ได้ระดับและวางอยู่บนพื้นที่มีความมั่นคงแข็งแรงเพียงพอ จึงจะสามารถทำการยกวัสดุได้
นักศึกษาและท่านผู้ฟังครับทั้งหมดนั้นเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรกลและอุปกรณ์งานขนส่งทางแนวดิ่ง ซึ่งได้แก่ลิฟต์ขนส่งชั่วคราว ปั้นจั่นหอสูง และปั้นจั่นแบบเคลื่อนที่นะครับ ผมขอขอบพระคุณอาจารย์พัสมาสุทธิพงศ์เป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นวิทยากรครับ รายการในวันนี้ประภาสรินสินจ้อยประสานงานและกำกับรายการธนัทแก้วฉายควบคุมเสียง และกระผมรองศาสตราจารย์วิทิศักดิ์แป้นสำลิดดำเนินรายการและควบคุมการผลิตรายการ พบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ